สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพากันนั่งรถไฟออกนอกเมืองเนาะพี่น้องเนาะไปเที่ยว แม่ดาก็สิไปหาเก็บผักเก็บหญ้าของแม่ดาล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าสิไปตามหาเก็บดอกแคฝรั่งมาแกงส้มเนาะพี่น้อง ไปกันเลยจ้ามาแล้วรถ โอ้ย พี่น้องจ๋าพากันย่างจนว่าเมื่อยว่าล้าแม่ดาก็บ่เห็นผักอิหยังจักอย่างพี่น้อง มีแต่ต้นหญ้าต้นหยังซื่อๆแต่ก็วิวก็สวยสวยงามดอกพี่น้อง แต่ว่าย่างจนเมื่อยจะล้าแล้วแม่ดาพ่อไอดากับน้องไอดาก็ย่างลิดๆก่อนแม่ดาก็เซาหาบๆนำก้นเพิ่นน่ะพี่น้อง ตอนที่แม่ดานั่งรถอั่นไฟมาแม่พี่น้องสองข้างทางมีแต่ดอกอั่นดอกแคฝรั่งมีแต่งามๆมีแต่ต้นดกๆพี่น้องหม้องที่คนเก็บบ่ได้น่ะนำใกล้ๆบ้านคนไปจั่งซั้นพี่น้องบัดมาในป่านี่บ่เห็นอิหยังจักอย่างเลยสิบ่ได้ดอกเลยสิบ่ได้แนวไปแกงดอกพี่น้องเอ้ยตั้งความหวังไว้ว่าสิมาเก็บเอา ดอกแคฝรั่งคนบ่ค่อยมีนำเขาจั่งซี้คือสิอยู่ทางเก็บว่าซั้นสุดท้ายบ่ได้เห็นหยังจักแนวพี่น้องจ๋าพู้นน่ะพ่อกับลูกพี่น้องบ่เบิ่งบ่หันมาเบิ่งแม่ดาจักเทื่อเดะว่าแม่ดาเมื่อยส่ำใดหายใจงาบๆเลยแม่ดา
ย่างเลาะมาเจอป๊าดพี่น้องเบิ่งป่าผักบุ้งป่าผักบุ้งดิผักบุ้งฝรั่งพุ่นน่ะลำบักใหญ่เลยอืมพี่น้องแม่ดาสิเอาไปแกง แกงเทโพอีกจักเทื่อกันพี่น้องเบิ่งมันลำใหญ่ใหญ่อดเอาบ่ได้พี่น้องเบิ่งนี่กินได้อยู่ส่ำนี้นี่อืมมึงไงป๊าดโถนี่อืมพี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งลำเพิ่นปาดปาดปาดไม่ได้สิเอาอืมจั่งซี้แหละแกงแซ่บพี่น้องนี่นี่เลือกเอาต้นอ่อนๆเพิ่นเอ้ยนี่อีกอืมนี่ยังอ่อนๆอยู่เด้พี่น้องเบิ่งนี่กอหนึ่งต้นหนึ่งอื เป็นป่าเลยพี่น้องเบิ่งอยู่ใกล้แม่น้ำนี่ โอ้ยนี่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  นี่ต้นอ่อนเพิ่น อืม นี่อีก ต้นอ่อน เก็บเอาพี่น้องมึง โอ้ยอันนี้แก่ละ เอาแก่ โอ้ยพี่น้องเข้าไปบ่ได้ แต่ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วพี่น้องจะไปแกงส้ม
ได้เวลากลับแล้วจ้าพี่น้องย่างผ่านมาทางนี้ก็สิไป รอขึ้นรถไฟก็มา พักกิน น้ำกินทากันจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะกับชมบรรยากาศสวยงามก่อนสิกลับบ้านจ้า ฮอดบ้านแล้วจ้าเมื่อยแอแล่เลยจ้าพี่น้องจ้านอนห้องก็ตื่นเบิ่งได้พี่น้องดอกกล้วยไม้แม่ดากำลังสิออกช่อใหม่อีก สวยงามมากๆเลยพี่น้องจ๋าตื่นขึ้นมากแล้วบัดนี้แม่ดาก็สิไปเลาะหา เลาะหาเก็บดอกแคฝรั่งมาแกงส้มเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิเลยไปตลาดพร้อม แม่ดาสิพาไปเก็บดอกแคฝรั่งมาแกงส้มใส่ปลาตัวใหญ่ๆแซ่บๆเนาะพี่น้องจ๋าไปนำกันเลยจ้า
เบิ่งพี่น้องดอกแค ดอกแคฝรั่งดอกงามๆ ปีนี้อยู่เทิงเขาบ้านแม่ดา เพิ่นตัดแม่นพี่น้องเพิ่นตัดต้นต่ำๆมันออกแม่ดาบ่มีหม้องเก็บก็เลยย่างลงมาจากภูเขา พู้นบ้านแม่ดาอยู่สูงๆพู้นล่ะพี่น้องพู้นน่ะ เขาหน่วยพู้น ทางเทิง ย่างลงมา ทุกปีก็เก็บอยู่เทิงบ้าน ปีนี้เพิ่นตัดต้นต่ำๆถิ่มเบิดก็เลยมาเก็บเอานำหมู่นี้พี่น้องเบิ่งแหน่ อ่อนอั่วรั่วอยู่นี่นี่ แม่นเบิดพี่น้องพี่ อยู่ต่ำๆพร้อม แม่ดาเก็บเอากัน แม่ดาสิเด็ด แต่ระวังหนามพี่น้องใส่ถุงมือกัน อ่อนๆเลยเด้อพี่น้องเบิ่งแม่ดาสิถ่ายให้เบิ่ง หน่อยซ้ำซะ ได้สิเอานี่ดอกนี่จังนั่น เด้อพี่น้องนี่คันบ่ใส่ถุงมือถึงใส่กับบ่กันบ่ได้ดอกพี่น้องจ๋าเบิ่งหนามเพิ่นเพิ่นเออ เออเออเออเอาน่ะหนาม แม่ดาสิเอาตั้งแต่ ดอกตุ่มๆดอกบานแล้วเขาสิมีแมง อยู่ข้างในแต่ว่าก็ไปแช่น้ำโดนๆพี่น้องให้ โตแมงมันออกมาจัง ปลอดภัยดี เก็บไว้แต่ดอกอ่อนๆ ระวังหนามดีๆหนามปวดปวดตอดเอ้ยปักแล้ว เออเออเออ โอ้ยเก็บเอาต้นเดียวก็บ่เบิดแล้วพี่น้องปีนี้คืองามแท้บุเออเออ โอ้ยหนามใหญ่คัก นี่ เอ้ยแม่นเบิดเด้อพี่น้องเบิ่ง กำลังอ่อนๆเลยอ้วรั่ว โอ้แม่ดาเก็บเอาต้นเดียวนี่ก็พอแล้ว กำลังพอกินพี่น้อง คันเป็นอาทิตย์หน้าคือสิบานเบิดละ เออ อืม แม่ดาว่าแม่ดาตั้งชื่อให้เพิ่น ดอกแคพวงพี่น้อง ดอกแคพวงจ้ะงามงามหอมหอมเด้อพี่น้องดอกบานเพิ่น แม่ดาเก็บอยู่นี่กลิ่นหอมเพิ่นแบบกระจายเลยพี่น้องหอมมันอ่อน เออเออเออ อืมงามคักงามแน่เบิ่ง โอ้ยเห็นแน่บ่เห็นแน่เด้อพี่น้องแม่ดาเหลี่ยมตาแดดส่องเบิ่งหนามพุ่นน่ะหนามเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยงาเพิ่นอ่อนๆค่ะพี่น้องแต่ว่าแม่ดาบ่เข้าไปดอกเก็บเอาแต่ทำนี้ก็พอแล้วพี่น้องมันเข้าไปในมันสิหกโพดเก็บเอาแต่ส่ำนี้แหละพุ่นน่ะเออเออตายยากแต่น้ำหนามอืมอืม อันนี้สิเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มันเป็นดอกสีขาวๆพี่น้องงามๆพุ่นมันอยู่สูง เอาได้บ่เนี่ยเบิ่งพี่น้องแม่ดามาพ้อยอดฮอปอืมแกะอ้วนรั่วอยู่แม่นเบิดเลยพี่น้องอืมอยู่แต่ทางนี้มันบ่ค่อยมีคนย่างพี่น้องบ่ค่อยมีคนเที่ยว ถ้าคนหลายๆหรือไปเก็บผักให้คนเห็นแม่ดาบ่กล้าเก็บเด้อพี่น้องแม่ดาอยากอายอยากอายเทิงย้านเพิ่นว่าว่ากินไปทั่วจั่งซี้นะพ่อดาก็บอกอยู่ว่าคันนั่นก็เก็บบ่ให้คนเห็นดีกว่าที่รักแล้วว่าเก็บเห็ดเก็บหยังก็ไคอยู่เพิ่นว่าแต่ว่าไปเก็บผักข้างทางข้างหยังแล้วว่ามันมันจั่งใดบ่รู้ว่าซั่นแล้วว่าแล้วก็อยากอายเป็นอยู่พี่น้องแม่ดาหั้งอายคักดอกว่าคันคนมาแม่ดาบ่เอาเลยหม้องใดคนหลายๆบ่กล้าเก็บเลยอันนี้แม่ดาอยู่นี่บ่มีผู้ใดอยู่เดะพี่น้องบ่มีผู้ใดเลยอยู่ทางเก็บเอานะเข้าไปเก็บเอาแม่นเบิดพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นยอดอ้วนรั่วอยู่แต่เพิ่นสิบ่ค่อยยอดอวบปานใดนะอืมอืมเอาไปแกงร่วมกันพี่น้องแกงส้มโอ้ยผักบุ้งฝรั่งแทนใบแทนมะขามเปียกแซ่บใส่จักหน่อยๆหนึ่งพุ่นน่ะอุ้ยแม่นเบิดเด้เนี่ยยอดน้อยน้อยบางต้นนี่อันดอกแค่เขาก็เขาก็ตุ่มน้อยๆก็มีพี่น้องเบิ่งเนี่ยเนี่ยมีอะไรสิดึงลงมาเก็บเอาพุ่นน่ะยอดเพิ่นน่ะพี่น้อง ยอดเพิ่นบ่อวบ มันน่ะแม่นเบิดฟันจังเห็นคักนี่พี่น้อง เพิ่นฟันกันอยู่นี่แม่นเบิดเนี่ย แกงส้มใส่กัน เบิ่ง แม่นเบิดเลยนี่พี่น้อง นี่ พันกัน นี่ ยอดอ่อนอ่อนแต่ว่าหั่นยอดน้อยบ่อวบพี่น้องบ่อวบคือทางแม่เวลาไปเก็บแม่น้ำ นี่ แต่ก็ได้อยู่พี่น้อง เอาไปแกงร่วมกันเบิ่งพี่น้อง เมดาได้ผักเต็มเลยพี่น้อง เทิงดอกแคเทิงยอดฮอป สิไปแกงส้มสู่กินแซ่บๆพี่น้อง เดี๋ยวเมดาสิไปตลาดต่อไปซื้อปลา เบิ่งพี่น้อง อุ้ยบรรยากาศดีค่ะคุณ ลมพัดเย็นสวยๆ บรรยากาศดีดีแม่ดามาเลาะ เงียบกิ๊บบ่มีคนพี่น้องดีคักดีแน่แม่ดาเก็บแบบสบายใจบ่ต้อง ย่านผู้ใดเห็นบ่ต้องอายผู้ใดเลยพี่น้องพูนเทิงเขาพุ่นบ้านแม่ดาอยู่เทิงเขาพูนเห็นบ่ พี่น้องจ้าพุ่น
สวัสดีค่ะพี่น้องฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วจ้าได้ผักเต็มพี่น้องจ้าเบิ่ง เทิงดอกแคเทิงผักไอ้ยอดฮอป อยู่ในกระเป๋าพี่อีกพี่น้องได้เต็มเลย แต่ว่ามากลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องจ้ามาถามมาถามหาไอ้หน่อไม้ไอ้ผักบุ้งฝรั่งบ่เห็นพี่น้องคนหากระเป๋าได้ก็บ่เห็น จักว่าพ่อกับลูกไปถิ่มใส่ นี่ถุงจังสีสีดำแม่ดาใส่ว่างไอ้ เจ็ดแปด ยอดนี่แหละพี่น้องผักบุ้งฝรั่งสิเอามาแกงแบบ แท่นเนี่ยบักขามเปียกไหมพี่น้อง มันก็เริ่มสิแก่แล้วนะแต่ว่ามันก็ยังกินได้อยู่ที่แม่ดาเก็บแต่บัดนี้ให้พ่อกับลูกถือให้ บัดมาฮอดบ้านจักอยู่ไสถามหาบ่เห็นสั่นพี่น้องจ้า แล้วแม่ดากัน เพิ่นว่าสงสัยจะไอ้ลืมที่นั่นไหมพี่น้องไอ้มองเพิ่นหยุดกินข้าวกันว่าสั่นว่า เพิ่นหยุดกินข้าวกันแล้วเพิ่นก็สิว่างไว้แล้วเพิ่นสิลืมแล้วแล้วมันเป็นถุงสีดำเนาะก็สิบ่เด่นปานใด บ่เป็นหยังพี่น้องจังซี่ก็แกงแซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องจ๋าพี่ แม่ดาก็ได้ผัก ยอดฮอปแล้วก็ดอกแค
บักย่างคักหลายเลยพี่น้องเอ้ยสิแกงกินแซ่บๆเดี๋ยวจะไปล้างให้สะอาดสิไปแช่น้ำไว้ เก็บผักแล้วก็แวะไปซื้อปลาเรียบร้อยแล้วพี่น้องซื้อปลาซื้อ แนวแกงเนาะแกงร่วม แกงส้มผักรวมแซ่บๆแม่ดาสิพาไปแกงกินแซ่บๆเด้อจ้า ก่อนอื่นแม่ดาก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามและสนับสนุนช่องแม่ดา Channel ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ยังบ่ทันลืมแม่ดาแม่ดากะ กำลังดูแลสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะ อ้วนพี่น้องอ้วนแห้ง กินข้าวแซ่บแซ่บพี่น้องจ้า มันได้สิลดความอ้วนได้แม่ดานะ เบิ่ง ไปไปแกงกันเลยจ้า
เสร็จเรียบร้อยบัดนี้เฮาก็สิมาเปิดน้ำใส่ใส่ เบกกิ้งโซดาแล้วก็น้ำเกลือคือเก่านะพี่น้องเนาะแช่ไว้ ล้างหลายๆน้ำพี่น้อง สองสามน้ำพุ่นละล้างเสร็จเรียบร้อยเฮาก็เตรียมไปแกงแม่ดาสิแช่ไว้จักพักหนึ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือหัวไชเท้าแล้วก็ปลาได้ปลามาสองตัวบักใหญ่พี่น้องตัว สองร้อยห้าสิบแปดบาทพี่น้องสองตัว แล้วก็ได้แครอทแล้วก็ได้ กะหล่ำดอกเนาะพี่น้องเนาะมาแกงส้ม แกงส้มผักรวมพี่น้องจ๋าแซ่บๆเลย ผักบุ้งลืมอยู่ในป่าพุ่นแหละพี่น้องผักบุ้งฝรั่งบ่ได้ซ้ำสิมาตัดเปรี้ยวใส่บักขามเปียกเอาพี่น้อง อันนี้คือผักที่แม่ดาหั่นเรียบร้อยพี่น้อง ผักรวมของเราแล้วก็แช่น้ำทำความสะอาดล้างหลายๆน้ำเรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมพี่น้อง ดอกแคเฮาก็ล้างสะอาดเรียบร้อย หอมหอมพี่น้องจ๋า ดอกแคดอกแคนี่หอมหอมเด้ดอกแคฝรั่งนี่ กลิ่นหอมมันอ่อน เตรียมพร้อมแล้วจ้าหม้อเฮาฮ้อนแล้วบัดนี้แม่ดาก็สิเอามะขามเปียกลงไปเลยจ้าที่แรกว่าสิเอา ผักบุ้งฝรั่งมาตัดเปรี้ยวคือสิแซ่บคักพี่น้อง มะขามเปียกก็แซ่บคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า แม่ดาก็อบปลาไว้เนาะพี่น้องแม่ดาก็เอาเนื้อปลามา โขลกใส่พริกแกง หอมๆใส่เครื่องแกงตามที่ชอบค่ะมีกระชายทั้งแซ่บเด้พี่น้องแกงส้มแต่แม่ดาบ่มีกระชายแต่ก็ ในพริกแกงเขาก็มีอยู่แต่ว่ามันบ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดมีสดๆทุบใส่หอมๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เติมผักเฮาลงไปเลยจ้าผักที่มัน สุกยากเฮาก็เอาลงก่อนเนาะพี่น้องจ้าอืม อันนี้ก็สิเป็นไอ้ ก้านก้านผัก กะหล่ำดอกแม่ดากินทั้งทั้งก้านมันได้พี่น้องจ้าแม่ดามักกิน แล้วก็เป็นแครอทแล้วก็ สลารี่คือไอ้ต้นขึ้นช่ายฝรั่งเวลาเราปอกเรียบร้อยแล้วเราก็แช่น้ำมันสิกรอบพี่น้อง เวลาแกงแล้วมันก็สินุ่มแซ่บบ่บ่ค่อยมีเส้นหลายเวลาเราลอกออก ตอนนี้หม้อเราเดือดเรียบร้อยแล้วเราก็ปรุงรสได้เด้อจ้าพี่น้องจ๋าแม่ดาสิปรุงรสเรียบร้อยเลย จั่งสิไปชิมทีหลังว่า สิเอาอิหยังเพิ่มอิหยังสินะพี่น้องแม่ดาก็สิเติมน้ำปลาร้ารสดีผงเอ่อผงชูรสนิดหน่อย ตามใจชอบแล้วก็น้ำตาลเนาะพี่น้องเนาะน้ำตาลจักน้อยหนึ่งบ่ต้องเอาหวานมากพี่น้องแกง แกงส้มเนาะมันก็สิมี รสเปรี้ยว หวานเค็มนิดๆกลมกล่อมนะพี่น้องเอาตามที่เฮามักเนาะพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อยบัดนี้ถ้าผักเฮาสุกแล้ว ผักเฮาเริ่มสุกนิดหน่อยแล้วบัดนี้แม่ดาก็สิเอายอดฮอปเนาะพี่น้องเนาะเอายอดฮอปลงไปเลยจ้า ยอดฮอปป่นลงไปมีผักอีหยังก็ใส่ไปเลยพี่น้องจ๋า แม่ดาเป็นคนมักกินผักก็เลยใส่ผักหลายแน่พี่น้อง หอมแล้วเริ่มหอมแล้วจ้า จากนั้นแม่ดาก็สิเอา ดอก กะหล่ำลงไปนะพี่น้องเนาะ ดอกของผักเอ่อกะหล่ำดอก ใบมันสิแข็งแน่ก้านมันน่ะต้องเอาลงไปก่อนเพราะมันสุกแล้วเราก็เอาใส่นี่ตามไป และสุดท้ายท้ายสุดคือ ดอกแคฝรั่งหรือดอกแคพลวงเนาะ เนาะพี่จะเนาะพี่น้องจ๋า นี่ใส่ลงไปเลยใส่เป็นพวงๆไปเลยเด้อพี่น้องจ๋าอ่อนอัวรวยไปนำกันเบิดเลย บ่ต้องไปเด็ดออกพี่น้องว่าแต่เฮาล้างให้สะอาดแล้วเฮาก็แช่น้ำไว้จักสองสามน้ำล้างให้สะอาดเพื่อมันจะมีแมงมีหยังอยู่ในข้างในเนาะพี่น้องจ๋า เฮาจะได้กินแบบอย่างสบายใจนะพี่น้อง ทำความสะอาดให้สะอาดเรียบร้อยมาสะเด็ดน้ำไว้แล้วก็มาแกงแค่นั้นแหละพี่น้อง จากนั้นเราก็จะเอาปลาสำหรับปลาที่แม่ดาสิเอามาแกงส้มแม่ดาสิเอาไปอบพี่น้อง อบให้กรอบคือจั่งเฮาทอดแหละแต่ว่าเฮาไปอบมันก็สิบ่มีน้ำมันเนาะพี่น้องจ๋า อบให้แห้งให้กรอบ หอมหอมหอมนะเนื้อปลานะพี่น้อง จากนั้นเฮาก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลยจ้า เพราะว่าอีกตัวหนึ่งอีกอีกเครื่องโตแม่ดาจะเอาไอ้แต่เนื้อเขามาโขลกกับพริกแกงเนาะพี่น้องจะเป็น สิเฮ็ดให้น้ำแกงเฮาข้นนิดหน่อยสำหรับผู้ชอบข้นเนาะพี่น้องสำหรับบางคนเพิ่นก็บ่ เพิ่นก็บ่เอาไปโขลกเนื้อปลาเพิ่นน่ะแบบแกงเป็น แกงส้มน้ำใสไปเลยจังซี่นะจ๊ะ เดือดแล้วจ้าพี่น้องจ้าชิมรสชาติเรียบร้อยกลมกล่อม กลมกล่อมตามที่ รสชาติที่แม่ดาต้องการเลยพี่น้องลงโตเป๊ะๆ <laughs> แซ่บพี่น้องจ้า นี่ปลาของเฮาสิลงเป็นโตแบบนี้ได้พี่น้องมันจะบ่เละเพราะว่ามันสุกแล้ว เฮาใส่แค่นิดหน่อย สักพักหนึ่งเฮาก็ ปิดไฟเลยจ้า จากนั้นเราก็เตรียม เตรียมเสิร์ฟได้เลยพี่น้องจ๋ากินผู้เดียวแหละจ้าพี่น้อง พ่อกับลูกเพิ่นเพิ่นจะกินขนมปังเพิ่นกินอิหยังของเพิ่นเรียบร้อยแล้วเพิ่นลงไปเล่น อยู่ห้องเก็บรถแล้วพี่น้องจ๋า สุกเรียบร้อยแล้วจ้า พี่น้องพร้อมเสิร์ฟ มาแซ่บๆนำแม่ดาเด้อจ้า สดน้ำร้อนๆใส่ปลาตัวใหญ่ๆหอมๆแซ่บๆเนี่ย อันนี้ส่วนนั้นที่เหลือก็แม่ดาก็เอามาลวกพี่น้องจ๋า เอามันมันลวกได้พี่น้อง เอาไปนึ่งนึ่งเอามันจังมันจังแซ่บหวานหวานพี่น้อง ดอกแคเนี่ยเอาไปนึ่งเด้อพี่น้องจ๋าดอกแคหน่อย แล้วก็ส่วนปลาที่เหลือเครื่องนี้ก็ไว้ถ้ากินกับแจ่วกับ ผักเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามและสนับสนุนช่องแม่ดา Channel ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front.